สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันหลังดูจบนะครับสำหรับซีรีส์ที่เราดูกันมา <laughs> อย่างยาวนานนะ แล้วก็ช่วงนี้อัพอยู่คลิปเดียวด้วยนะครับสำหรับ Better Call Saul Season หก episode ที่ เก้า เปิดเรื่องมาก็เป็นฉากขึ้นป้ายนะครับ แล้วก็ตอนแรกก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับว่ามันคือ Goodman Saul อะไรสักอย่างแต่เห็นคำว่า S ครับ เอ เอส เอส <laughs> ชัดเจนมาก อันนี้คือโคตรโคตรจะแบบว่ากวนตีนนะครับ แล้วก็เราเห็นตัวของฟรานเชสกานะ กับตัวของจิมมี่นะครับ ที่กำลังยืนมองป้ายอยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นเป็นไทม์ไลน์ของซีรีส์ตอนไหนนะ แต่มันเปิดมาอย่างนี้นะครับ ก็เดาว่าน่าจะน่าจะแบบเริ่มเปิดทำงานบริษัทละอย่างเป็นทางการ แล้วก็ดำเนินต่อไปเรื่อยนะครับ เป็นฉากที่คิมเนี่ยก็คุยกับลูกค้าของตัวเองนะครับ เพลงก็บรรเลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบ is perfect นะครับ แล้วก็เป็นพวกของไม้นะที่มาทำความสะอาดนะครับ ห้องของจิมมี่กับคิม ตรงนี้ก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็ต้องมาคลีนนะ เอาลูกกระสุนออก เอาร่องรอยทุกอย่างออก เปลี่ยนพรม เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลย ที่ตำรวจจะสืบมาตามได้นะครับ แล้วก็ตัดไปตามซีนต่างๆ คือเหมือนเล่าเรื่องว่า ตอนนี้จิมมี่กับคิมต้องกลับไปใช้ชีวิตให้เหมือนปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วพอทั้งคู่กลับมาบ้านหลังจากใช้หมดไปทั้งวันเนี่ย ก็โอเคห้องก็เหมือน renovate ใหม่ละ เหมือนฮาวเวิร์ดไม่ได้ตายตรงเนี้ย เหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย ก็ใจโหวงๆนะครับ แล้วตัวของจิมมี่ก็บอกว่า เออเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแหละ แต่เราก็ลืมเองนะ เรื่องเนี้ยแต่เราก็ข้ามผ่านไปได้นะครับ แต่คิมก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ เราตัดกันมาที่ฝั่งของกัสนะครับตอนนี้กัสเขาไปประชุมครับ ประชุมผู้บริหารใหญ่ <laughs> กับไอ้แก๊งมาเฟียนะ ก็โดนตรวจอาวุธนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาเจอนะครับกับพวกหัวหน้าทั้งหลายนะ เขาก็มีการปรักปรำนะครับ ไอ้คู่แฝดนรกเนี่ยเขาก็ได้ข้อความนะครับจากเฮกเตอร์เนี่ย คือโหมึงทรหดมากเลยนะ มึงกดกระดิ่งกว่าจะ A กว่าจะไล่ A B C D ถึง Z ใช่ไหม แล้วก็กดติ้งอย่างเงี้ย แล้วกดเป็นจดหมายที่ยาวขนาดนี้นะครับ ใจความจดหมายก็ได้ประมาณว่า เนี่ย ลาโลยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็กัสนี่แหละเป็นคนฆ่าลาโลนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะเหมือนเฉลยทุกอย่าง แต่มันไม่มีหลักฐานมากพอครับ เพราะว่าตอนที่ย้ำกับฝาแฝดเนี่ยว่าเราเจอศพลาโลจริงๆใช่ไหม บอกใช่เจอศพจริงๆ แต่ศพไหม้เลย แต่ว่าไอ้ประวัติ dentist เนี่ยประวัติการทำฟันเนี่ย dental ครับ มันตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นศพลาโลแหละ แล้วก็ไม่มีใครเห็นลาโลไงตอนว่าลาโลรอดมาได้ มีแค่เฮกเตอร์คนเดียวนะครับ ซึ่งเขาก็พูดอะไรไม่ได้ไง ก็กลายเป็นว่าก็ยกความดีความชอบให้กัส กัสก็รอดไป เพราะจริงๆเขาก็อยากให้ในแก๊งเนี่ยมันยังคงความ peaceful ไว้ครับ ยังมีความสงบไว้ ตอนนี้ช็อตที่กัสกลับมาบ้าน เราจะเห็นว่า กัสเนี่ยลากกระเป๋าเลยครับ แบบอยู่หน้าบ้านชิลๆไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแล้วก็เริ่มเปิดหน้าต่างเปิดอะไรแล้วเพราะเขารู้ว่าตอนเนี้ยไม่มีใครหยุดเขาได้แล้วครับเขาอะออกมาสู่ public ได้ละเขาไม่กลัวลาโล่แล้ว แล้วเขาก็คุยกับไมค์นะครับว่าให้ไมค์เนี่ยไปสร้างต่อเลยนะครับไอตัวของแลบเนี่ย ก็กลับมาใช้ชีวิตปกตินะครับตอนตกเย็นกัสเขาก็ไปดินเนอร์นะครับเขาก็เหมือนไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปชิมไวน์นะครับก็จะมีไอ้หนุ่มคนนึงนะครับที่เป็นบริกรนี่แหละนะครับเขาก็เหมือนก็คุยกันถูกคอนะคุยกันเรื่องไวน์คุยกันเรื่องอะไรต่างๆนะกัสเนี่ยแววตาเป็นประกายเลยครับเวลาคุยกับไอ้หนุ่มนี้เพราะว่ากัสน่าจะหลงชอบคนนี้นะครับคือต้องบอกว่ากัสเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นชายรักชายนะอันนี้คือน่าจะชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้เขาเคยมีความแค้นเหมือนคนรักของเขาก็โดนฆ่าไปทำให้เขามี motivation ที่จะแบบเป็นหนึ่งในแก๊งนะแล้วก็ฆ่าคนแบบฆ่าแก้แค้นประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณทางการวิเคราะห์นะครับของทางเพจ Watchmen นะ ซึ่งผมเนี่ยก็ชอบอ่านนะครับพวกคอนเทนต์ต่างๆหลายหลายคอนเทนต์นะครับทั้ง YouTube ทั้งบทความต่างๆนะครับพี่จีน Viewfinder อะไรเงี้ยผมก็อ่านทุกช่องแหละแล้วเขาวิเคราะห์ว่าตรงเนี้ยเหมือนกัสเนี่ย จริงๆเขาก็อยากตกหลุมรักแหละอยากใช้ชีวิตอยากจะมีความโรแมนติกแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจว่าโอเคไม่เอาดีกว่าคือตอนที่จังหวะที่ไอ้หนุ่มนี่ไปเอาไวน์ใช่ไหมครับจะมาโชว์ให้ดูเขาก็แบบไปละเพราะเขาไม่อยากจะผูกพันไม่อยากจะผูกมัดไม่อยากจะเริ่มไม่อยากจะมีจุดอ่อนนะครับเอาง่ายๆก็เป็นอะไรที่เศร้านะสำหรับตัวบอสใหญ่ใน Breaking Bad ที่เราดูนะครับก็รู้ประวัติว่าเขาเป็นใครมายังไงเนาะ ส่วนทางไมค์ตอนเนี้ย ก็ รู้สึกผิดนะครับ คือเขาอะเหมือน เหมือนเห็นว่านาโชเนี่ยมันก็เป็นเหมือนลูกคนหนึ่งนะครับแล้วก็การที่พ่อของนาโชอะไม่ได้รับรู้ว่านาโชตายไปแล้วเนี่ย มันก็รู้สึกแย่นะก็สรุปก็ อดทนไม่ได้นะครับก็ต้องติดต่อพ่อของนาโชมาแล้วก็มาบอกทุกอย่างนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมาขอโทษด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะแก้แค้นให้ส่วนทางพ่อของนาโชก็บอกว่ามันไม่มีทางจบหรอกมัน แก้แค้นไปแก้แค้นกันมา มันแบบเรื่องอย่างเงี้ยเขาไม่อยากจะยุ่งด้วยนะก็แบบ เออแต่อย่างน้อยก็เขาก็ได้รู้ว่าแหละว่าลูกเขาตายแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนทางฝั่งของ จิมมี่กับคิมอันนี้โอ้โหอันนี้ช็อตแบบซีนดราม่าหนักเลยนะครับคือ จิมมี่กับคิมเนี่ยเขาหลังจากที่ ตัดจากเขาใช้ชีวิตเป็นปกติใช่ไหม เขาก็ต้องไปเหมือนเป็นงานศพของฮาวเวิร์ดนะครับไม่ใช่งานศพเพราะว่า เขาหาศพฮาวเวิร์ดไม่เจอแต่เหมือนฮาวเวิร์ดหายไปแล้วอ่ะคือทิ้งหลักฐานไว้ตรงนั้นริมทะเล ก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นการแบบ memorial แบบระลึกถึงนะครับคล้ายๆงานศพประมาณนั้น ก็คุยกับ พวกเพื่อนๆนะครับในวงการแล้วก็มันก็เป็นช็อตที่ต้องไปคุยกับภรรยาของฮาวเวิร์ดนะตรงเนี้ยต้องบอกว่า จิมมี่เกือบเอาตัวไม่รอดนะ <laughs> คือโดนแบบโดนไล่ซะจนมุมเลยว่าแบบพวกเธอเป็นกลุ่มคนสุดท้ายใช่ไหมคู่เธอเนี่ยคู่สุดท้ายที่เจอฮาวเวิร์ดก่อนจะมีชีวิตก่อนที่ฮาวเวิร์ดจะไปฆ่าตัวตายตามคำสันนิษฐาน เมียจะแก้ตัวไหมก็ถามไปถามมาครับถามไปถามมาทางฝั่งของ คิมก็เลยต้องแบบ ออกหน้าช่วยนะ ไม่รู้ว่านางกุเรื่องขึ้นมาหรือว่านางเล่าเรื่องจริงนะแต่มันดูฟังแบบมัน convince มากมันแบบมันน่าเชื่อมากว่า อ่าคิมบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอฮาวเวิร์ดตอนแบบว่าเลิกงานดึกเนี่ยฮาวเวิร์ดกำลังแบบ กำลังดูดกำลังแบบว่าซูดแป้งเลยเนี่ยซึ่ง ก็ทำให้ ทั้งวงก็ช็อกนะว่าเออมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าคิมมันไม่ไม่ใช่คนที่แบบมาพูดเล่นไงแบบโกหกคนอื่นได้นะครับ หลังจากการตัวรอดครั้งนั้นเนี่ย ทั้งสองก็แบบว่าเออ kiss goodbye กันนิดหน่อยนะก่อนที่จะขึ้นรถนะครับแล้วก็ แยกย้ายนะครับกลับบ้านคือเหมือนคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่พอมารุ่งเช้าครับ ที่ศาลนะครับ กำลังจะสู้คดีความกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆคดีเนี่ยคิมเป็นคนแบบเรียกนัดคนทุกคนมานัดพยานนัดทนายฝ่ายตรงข้ามนะครับนัดผู้พิพากษามา เพื่อจะมาสู้คดีต่อ แต่ดี คิมก็บอกว่าไม่เอาละไม่สู้ละเพราะว่าเดี๋ยวให้ทนายคนนึงมาแล้วกันมาทำให้ฉัน ทุกคนก็แบบงงว่าเอ้าทำไมเธอไม่สู้ให้จบแบบมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ คิมก็บอกว่าอ๋อเพราะว่าฉันไม่ได้เป็น attorney แล้วฉันไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นทนายแล้ว นะครับแล้วโอ้โหตอนนี้จิมมี่พอรู้เรื่องก็แบบเฮ้ย ทำไมอย่างเงี้ยแบบไม่ได้นะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวฉันจะต้องหาทางแก้ไขได้ แต่สุดท้าย คิมก็พูดออกมาจนได้ครับมันเรารู้สึกมาตลอดทั้ง อี พี แล้วมันจะต้องมาถึงจุดจุดนี้นะครับ ก็คือทั้งสองก็ ต้องแยกทางกัน เพราะว่าคิมก็มั่นใจว่าฉันเราเนี่ย we are bad for each other ครับถ้าเราคบกันต่อเนี่ยเราก็จะแย่ทั้งคู่ เราเป็นอิทธิพลที่แย่ให้แก่กันและกัน นะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเราก็ไปทำให้คนอื่นซวยไปด้วย ทำให้มีคนตายนะครับมันมีเรื่องเยอะมากมันไม่ใช่แค่ฮาวเวิร์ดตาย ฮาวเวิร์ดตายเนี่ยคือเป็น trigger point สำคัญนะครับ แล้วตอนนี้บริษัท H อ่า เอช เอ็ม เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วด้วยนะครับไม่มีทั้งชื่อฮาวเวิร์ดไม่มีทั้งชื่ออะไรนะครับหมดสิ้นแล้วตอนนี้ตัวละครทุกคนเหมือนแบบตายจากตายหายไปหมดแล้วครับ แล้วสุดท้ายก็ ตัดมาเป็นอีกซีนนะครับเป็นซีนที่จิมมี่ก็ตื่นขึ้นมาแต่คนที่ตื่นมากับจิมมี่เนี่ยไม่ใช่คิมแล้วครับ สภาพห้องนอนเตียงบ้านห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นบ้านที่ก่อนหน้านี้เขาเล็งไว้นะเขาอยากจะซื้อนะครับสุดท้ายเขาก็แบบมาอยู่บ้านนี้จริงๆแต่ว่าจะเห็นฉากนี้ว่า หัวเนี่ยล้านหมดเลยน่าจะเกิดจากความเครียดนะผมว่าแล้วก็เหมือนปล่อยเนื้อปล่อยตัวด้วยเปล่าแล้วก็เครียดด้วยแล้วก็เวลาน่าจะผ่านพอสมควรครับจากเหตุการณ์นั้น ตอนนี้ เขาเปลี่ยนไปแล้วครับเขาคือซอล กูดแมนแล้วเพราะว่าการพูดการจานะความหยิ่งยโสยังเหมือนเดิมความกวนตีนกวนโอยแล้วก็ความแบบไม่แคร์สังคมนะครับจอดรถหน้าร้านตัวเองจอดที่คนพิการด้วยเอาป้ายคนพิการมาแขวนอีกนะครับแล้วก็เป็นการปิดซีนนะเป็นการเปิดซีนและปิดซีนไปในเวลาเดียวกันนะครับปิดฉาก จิมมี่นะครับ คนที่เรารู้จักนะ คนที่มีพี่ชาย คนที่มีเพื่อนร่วมงานต่างๆ เราได้รู้ว่าจิมมี่แม็กกิลเนี่ย กว่าจะมาเป็นตัวตนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็ได้มาเจอกับซอลกูดแมนแล้ว ซอลกูดแมนที่เรารู้จักใน Breaking Bad ทนายที่ปริ้นป้อนแล้วก็เอาตัวรอดมาได้ตลอดนะครับ ก็คือเขานี่เอง ก็มันเป็น มันเป็นตอนที่ ไม่มีบูนะครับ ไม่มีบู แต่ว่าดูแล้วมันก็ <laughs> บีบหัวใจนะครับ ดูแล้วมันระทึกขวัญมาก นึกถึงแบบหลายๆคนถ้าเกิดว่าเคย เคยมีความดราม่าทะเลาะกับแฟน ไม่ต้องถึงกับเลิกกันก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่เคยเลิกกับแฟนเนี่ย แล้วต้องคุยกันแบบเผชิญหน้าอย่างเงี้ย มันกดดันอย่างนั้นเลยนะครับ คือไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกบอกเลิกเอง หรือบอกเลิกเขาเนี่ย ฟีลลิ่งมันคืออย่างงี้ครับ มันกิน มันเขาเรียกว่าไง กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คือเรารู้แหละว่าเรา เรายังอยากจะอยู่กันต่อ แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วก็ เหตุผลของคิมอ่ะ มันทำให้จิมมี่เถียงไม่ออกครับว่าแบบ ไม่เลิกกันได้ไหมอะไรเงี้ย เขาเหมือนเขาโตมากพอแล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งที่คิมพูดมันถูกทั้งหมดครับ สุดท้ายก็เลยต้องแยกกันนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่ episode นะ เล็กนิดนึงนะครับ ก็จะจบ ซีซั่นที่หก แล้วก็จะปิดฉาก Better Call Saul แล้วนะครับ ตอนนี้เราดูกันเนี่ย เราดูถึงซีซั่นที่ อ่า เราดูถึงซีซั่นที่หกใช่ไหม episode ที่เก้านะครับ เหลืออีก สี่ episode นะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยผมนับอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ ก็ ยี่สิบห้า July first of August eighth of August แล้วก็ fifteenth of August นะครับ เหลืออีก สี่ week นะ ที่เราจะได้ดูกันต่อนะครับ หวังว่าจะมีอะไรน่าสนใจเหมือนเดิมนะ คือหมดดราม่าเรื่อง สามีภรรยาแล้วหมด การต่อสู้แก๊งมาเฟียจะมีอะไรสู้กันต่อต้องรอดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการคุยกันหลังดูจบนะ ใครมีประเด็นอะไรอยากเสริมก็ Comment มาได้นะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ